จะขอไปเป็นอย่างหวัง จะเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันไลออนนงนุชอาหรับ นายกสโมสรไลออนตรังซิตี้ ปีบริหาร สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก ดิฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากมวลสมาชิกของสโมสรของดิฉัน ให้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรไลออนตรังซิตี้ ดิฉันจะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับความมอบหมาย ให้บริหารสโมสรให้ไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเหลือสังคมให้มากที่สุด และจะนำพาสโมสรไปสู่เป้าหมายด้วยการบำเพ็ญกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่สังคม รวมทั้งอนุเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส เป็นไปตามอุดมการณ์ของไลออนสากลที่ว่าเราบริการ We Serve ดิฉันจะนำพาสมาชิกให้ดำเนินงานตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป หก ปีแล้วค่ะ ที่ดิฉันก้าวมาเป็นไลออน ได้ประสบการณ์ชีวิต ได้เพื่อน ได้ช่วยเหลือสังคม ตอบโจทย์ของดิฉัน มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมทำกิจกรรมกับสโมสร ครั้งแรกที่ดิฉันได้ไปร่วมงานฉลองของสโมสร ก็คือสโมสรเขาหลัก อันดามัน จังหวัดพังงา ทำให้ดิฉันรู้สึกประทับใจกับเพื่อนสมาชิกมาก ความประทับใจของดิฉันในครั้งนั้น ดิฉันไม่เคยลืมเลยค่ะ ได้ความรู้สึก ได้เพื่อน ได้รู้จักในช่วงเวลาแบบนี้ที่ดิฉันมีความรู้สึกอะค่ะ ดิฉันเชื่อได้ว่าทุกคนก็ต้องมีอย่างดิฉัน มันเป็นครั้งแรกที่ดิฉันได้ไป ดิฉันขอขอบคุณไลออนชัยณรงค์ เลิศวชิรกุล นายกก่อตั้งสโมสรไลออนตรังซิตี้ และอดีตผู้ว่าการภาคพุทธิพงศ์กุลยุทธที่คอยชี้แนะและผลักดันดิฉันในทุกๆเรื่อง ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกสโมสรไลออนตรังซิตี้ที่สนับสนุนดิฉันมาตลอด สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และภัยอันตรายทั้งปวง เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ
ว่าผมชอบชาวไลออนทุกคน โดยเฉพาะที่จังหวัดตรัง เพราะผมดูน้องๆไลออนทุกคนผ่านความอดทนมาอย่างสมบูรณ์แบบ
จะขอไปเป็น หวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป ค้นกันไป หากันไปหนทาง ก็อยากจะดังมันจึงต้องไป ในเมื่อใจมันเอาสักอย่าง ยอมทำทุก
ขอบคุณ เฟซบุ๊ก ของคนเขาวิเศษค่ะที่โพสต์ไปวันนั้นก็คือ โพสต์ข้อไปในคนเขาวิเศษ ขอบคุณน้องผู้ใหญ่นึงขอบคุณน้อง นี่ลมมาค่ะลมก็เลือกตัวเองไม่ได้เพิ่งลม
โยก อัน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 นี้อันนี้อันนี้ยุบยุบฝั่งนี้ นะฮะถ้าหมุนไปทางขวามันจะเอาขาลง นะฮะอ่าทีนี้เราเอาให้ตรงเวลาจะปลดก็กดสีแดงขึ้น
อยากจะเป็นจะมุ่งไป เป็นอะไรดีๆสักอย่าง คงจะมีหนทาง ก็ฝันกันไป ก้าวไกล ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง แม้จะล้มก็คิดจะคลานเหงื่อจะสานกระเซ็น ก็คิดแล้วคุ้มจะขอ
ดีครับ
จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป หากันไปหนทาง ก็อยากจะดัง
ค่ะก็จากการที่คุณครูนะคะได้ลงเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะก็เลยได้ทราบนะคะว่านักเรียนคนไหนมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไรนะคะคนไหนที่ลำบากต้องการความช่วยเหลือนะคะทางโรงเรียนก็เลยได้จัดหาทุนนะคะการศึกษาให้กับนักเรียนนะคะแล้วก็ได้มีสโมสรไลออนตรังซิตี้นะคะที่ได้มามอบทุนให้กับนักเรียนนะคะ
ทางสโมสรไลออนตรังซิตี้ก็ได้ให้ความสำคัญนะในการที่จะ เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะช่วยเหลือนะคะแล้วก็เป็นการส่งมอบความสุขนะคะซึ่งในวันนี้ก็ได้มามอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะคะ
อยากจะเป็น จะมุ่งไป
สองทุนนะคะก็เป็นเงินจำนวนสี่พันบาทนะคะ
เป็นอะไร ดีๆสักอย่าง
ก็ได้รับ หนังสือทางโรงเรียนมานะคะ
คงจะมีหนทาง
ก็เข้าข่ายของภารกิจของไลออนช่วยผู้ยากไร้และด้อยโอกาสทางสโมสรไลออนตรังซิตี้ก็รู้สึก
ก็ฝันกันไป อยากจะเป็น คนสำคัญ คงสักวัน
ปลื้มใจนะคะแล้วก็
จะก้าวไกล
ขอขอบคุณทางโรงเรียนด้วย
ไปเป็นดาวดวงใหญ่
ที่สรรหาเด็กนักเรียนมาให้ทางสโมสรไลออนตรังซิตี้คราวนี้มอบทั้งหมด
จะโด่งจะดัง
ห้า ทุนนะคะ
แม้จะล้มก็คิดจะคลาน
ทุนละสองพัน บาทค่ะ ในแต่ละบ้านนะคะ
เพื่อจะสร้าง
โรงเรียนค่ะ โรงเรียนหนึ่งก็สามทุน อีกโรงเรียนหนึ่งก็สองทุนค่ะ
ยังหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทนจะไปเป็นคนยิ่งใหญ่